เจอกันพงลพบุรีนะครับมาถึงแล้วนะบ่อน้องข้าวหอมนะ อืม อ้าวสวัสดี โอ้โห ไว้เจอนานอยู่ตรงไหนอ่ะ เหรอ โอ้โหคนเยอะมากเลยอ้าวตรงนู้นตรงกลางไหมไม่มีคือคนเหรอ
ก็ยัง <laughs> ยังไม่มากันเยอะ
เหรอ ยังว่างเหรอว่างใช่ไหมอ่ะ
ก็ได้ตรงนู้นก็ดังได้นู่นกลางก็ว่างอยู่ตรงนู้นก็ว่าง
เหรอ
ได้
ไปฝั่งนู้นดีกว่างั้น
ได้ได้ฝั่งนู้น รถมันก็เข้าไปได้นะเข้าไปจอดซ้อนกันได้อยู่
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ได้
เอา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเพื่อขับก่อนจะได้ง่ายๆครับ
อ๋อไม่เป็นไรก็ต่อ ไม่มา
โอ้สวัสดีสายพงบอ เจอกันพงลพบุรีนะครับมาถึงแล้วนะครับบ่อน้องข้าวหอมนะครับ ก็ เดี๋ยวดูกันนะอู้สมาชิกเยอะมากนะครับเยอะเยอะจัดเลย นะ ดูนะครับ เยอะมาก ไม่เคยมานะครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกกับบ่อนี้เดี๋ยวดูกันลพบุรีดูซิจะเหมือน อยู่แถวนู้นหรือเปล่านะ ดูสไตล์จะเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับจะมีเคาะปักก่อนประมาณยี่สิบนาทีเอ้ยสองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมง ดูกันนะครับ คนเพียบเลย ลงทะเบียนนะครับ
ของ น้า
ชื่อสอนครับน้าสอน
น้าสอนนะคะ
ครับ
น้าสอนสนใจได้ลงขันไหมคะ
ลงยังไงเอ่ย
เออเล่นลงขันหนึ่งร้อยบาทค่ะเล่นปลาขึ้นตัวสุดท้ายสี่โมงเย็นเหยียบแบ่งเป็นประเภทเหยื่อค่ะ
อ๋อ <laughs> น่าจะกลับก่อนแล้วผม
เหยื่อปักเกียยางปีก
คงไม่ได้ลง
ถ้าเกิดสนใจก็ได้ค่ะ
ครับ เท่าไหร่นะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ครับครับครับ
อืม ถ้าเกิดก่อนก่อนเล่นเราจะประกาศ
ประกาศก่อนอ๋อได้ได้
ถ้าเกิดสนใจตะโกนบอกมาได้ค่ะ
ครับ
ของน้าสอน
โอเค โอนไปแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้สี่สิบสี่แล้วเหรอครับเนี่ย
เออยังไม่ถึงค่ะอันนี้เบอร์มันไม่พอเฉย
อ๋อครับ
อ๋อได้เบอร์มา วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่สิบสี่
โอ้โห
เขาบอกว่ามันไม่ตรงกับเบอร์นะ
สูสีแล้วแหละคน โอ้แม่
คนอ่อนจะได้ปลากี่ตัวเนาะ
ใกล้เริ่มนะเดี๋ยวตอนเช้านะครับขอให้ใช้ปลั๊กก่อนนะ ใช้ปลั๊กก่อนประมาณ สองชั่วโมงนะครับช่วงเช้าหลังสิบโมงก็จะใช้เป็น open เหยื่อนะครับ open เหยื่อ ก็มีแค่ตัวเดียวนะฮะ ใช้ตัวใหญ่ๆเลยตอนเช้า สภาพจะเย็นๆหน่อย ครับใกล้เริ่มแล้ว มาเริ่มแล้วนะ ใกล้เริ่มแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
ปลักน้ำเช้า มาแล้วนะไม้แรก นะขึ้นแค่ตัวเดียวนะ โหน้ำค่อนข้างลึก อื้อหือ ไม่โดน ไม่มีสกิดเลย มันอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า น่าจะอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวลองเอาคันเล็กก่อน ลองเอาคันเล็ก
อันนี้
เปลี่ยนนี่เปลี่ยน ลองเป็นเป็นเหยื่อเล็กลง อ๋อ ขวานะครับ อ๋อ น่าโทษนะครับขวาตัวหนึ่งครับ น่ากลัว ตัวเบ็ดมันเยอะเนาะ อู้ อืม ตัวแรกรอดแล้ว สำเร็จกับปลา
ปลาไซส์ใหญ่
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ปลาสวย
ตัวแรก ดูสีมัน จัดเล็กเลย เอ๊ะ อุ้ย โทษนะ เอาครีมไปเจาะแล้ว เจาะได้เปล่า อืมครีมนี่ ดูตัวต่อไปนะ กินกระดกนะครับ กระดกตึกตึกตึกไม่ได้เคาะนะครับ กระดกเอา เฮ้ยเดี๋ยวนะ รูดอันนี้ขึ้นรูดนี้ขึ้น รูดนี้ขึ้นมาอันนี้อีกห่วง รูดขึ้นมาเออ เอาไว้ด้านบน เออสวย แจ๋ว
ยังไม่เจอตัวเลยพี่ต่อ ต่อยังไม่ได้เหรอ ไปส่งผมด้วยนะพี่ กัดอยู่หน้านี่เอง
อืม อืม อ้าวโดนแล้ว โทษนะครับ อ่า โทษนะปัดซ้ายนะครับ ซ้ายใกล้ตัวนะครับ อ้าว โทษนะครับนะ นะโทษนะครับ โทษนะโทษนะ อาจารย์ก่อน โอ้โหเละเทะหมด อืออุ้มปากโอเค ฮ่า ที่สอง จับไป จับของแท้ ฮ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
เห็นปะ
เอาใหม่หนึ่งสอง อืมตัวแรกไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง
ยิกยิกลัวนะก้าว
อะไรนะ
ยิกยิกลัวนะก้าว เหยื่อนะก้าวให้มา โทษ ครับตัวกี้ของนักก้าวนะ ของนักก้าว จีทียิกยิกลัวนะ มาลุยลพบุรีนะครับ เนี่ย จะเห็นอยู่ นะครับ สองไม้รู้สึกว่าสองไม้โดนเลยนะครับ โอเคดูดิตัวต่อไปมีเปล่า มีล่อซื้อเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวดูกัน จีทียิกยิกลัว สามเมมก็ไม่พอแล้วอย่างนี้ น้ำลึกที่ผายเลยโอ้โห มีสองเมตรอะ ไง ไง เหี้ยเอ้ย เด้งดึงเลยแต่อาโทษนะปลาซ้ายนะครับ ก็ดีครับ ก็พงหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมเหมือนปลานิลเลยวะ ทรงมันทำไมเหมือนเออ ขวาแล้วครับ พงพงพง ก็ดีครับ สปายวิปก็แล้ว
รางวัลยังไม่หมด
ปลายวิปก็แล้วลงไปเลยจุ่มเลย เฮ้ยให้กลับกลับสวิงดีๆ น้ำหรือ มุมปาก มุมปากมุมปาก อีจอนี่ไงมุมปาก ฮ่าฮ่าฮ่า สปายวิป
ว่าอะไรค่ะ
อ่ะ
มันจิ๊ก
โอ้โหจิกตะปอเนี่ยอันนี้ครับ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เอ
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับ สปายวิป ดูมาดูมาดู ดูเปลี่ยนไม้เดียวเลย
อืมไม้เดียวเหรอ
เปลี่ยนไม้เดียวเลย ไปวิ เอ้ย สวยเลย ปุ๊บเลย ใกล้ๆ
หนึ่งสองเดี๋ยวแป๊บนึงไม่โฟกัสเหยื่อ โอเคหนึ่งสอง
ปุ๊บว้า โอ้ สปาย หมายเดียวโดนเลยนะ ดีแล้วเปิดกล้องด้วย โชคดีไป นี่นะ สปายวิป ดูดิรอซื้อหรือเปล่าวะ โอ้โหเยอะ ดูดิโคตรลึกอะน้ำ ตบตัวเนี้ย ขึ้นมาตบ สะดุ้งเลย ไม่ตึ๊บเลยอะ ตบพับเลย โอ้สวนกันเขาแล้ว <laughs> สวนกันฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ ถ้ามีแบบปลาเก่าแบบ ที่มันไม่เป็นแผล มันอาจจะกัด ปลาใหม่เป็นแผล ปลาใหม่กัดยาก ลุ้นปลาเก่าอย่างเดียวนะ กินกลางบ่อเลยเมื่อกี้ ลงลึกเลย มันลึก ลึกมาก เรียบร้อย เที่ยง กี่โมงเที่ยง สามตัว ที่เช้า
หมูหรือเนื้อพี่
หมู กินข้าวก่อน พักเที่ยง ไม่ไหวร้อน สงสัยจะจบสามตัวนะเดี๋ยวดูกันตอนบ่าย ได้เพิ่มหรือเปล่า เรื่องตอนนี้กินข้าวก่อน ร้อนร้อน แน่ เอาขึ้นรอเลย ตะเพียน อืม กวนหน่อยครับกลับแล้ว โอ้ย กี่ตัวไปได้ตรงนู้นมากี่ตัว
ได้สองตัว
ได้สองตัว ทั้งหมดได้กี่ตัว
หลุดไปสองตัว
ดูไปสองตัว
ได้สองตัว
สองตัวดียังดียังย้ายไปฝั่งนู้น <laughs> ที่ว่าอยู่มันแอดแอดฝั่งนู้นอ่ะ
ห้าตัวพี่โดนห้าตัว
พลาดตัว อุ้ยพวกหนาโทษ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  โอ้ย อ้าวเดี๋ยวกลับแล้ว หมด เออ นี่กลับ
ผมมีแต่เวลาตก
กลับแล้วกลับแล้ว
ตกทุกอาทิตย์ไม่เคยตัดเลยโอ
นี่ เนี่ยได้สามตัวดีเจอเพื่อนนะเพื่อนนี่นี่น้อง นี่นะ
สวัสดีครับ
น้องฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
อ่าน้าหน่อง spinnerbait
ปิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวแคปช่องหน้าช่องมาให้ดูนะครับเข้าไปติดตามได้นะครับเพิ่งทำคลิปใหม่นะครับเพิ่งทำช่องใหม่
ครับผม เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มนะครับก็กลับมาครั้งนี้ก็นั่นแหละก็ไม่ค่อยมีเพื่อนนะที่ลพบุรีแต่จริงๆแล้วบ้านอยู่ลพบุรีนะเพื่อนก็คือตกอยู่ที่กรุงเทพกับชลบุรี
ครับ
นะครับตกอยู่ที่กรุงเทพกับชลบุรีนะครับมาลพบุรีก็จะนี่แหละมีน้าหน่องนี่แหละนะครับ
ครับ
<laughs> ยังพอต้อนรับนะครับมีคนต้อนรับ
ยินดีต้อนรับเสมอลพบุรี
นี่ครับมีเชฟปออีกคนนึงนะมีเชฟปออีกคนหนึ่งเดี๋ยวไม่ได้ไปถ่าย
ใช่ ผิดพลาดบ้างวันนี้ <laughs> ฝนด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง
เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสนะครับก็เดี๋ยวผมต้องขอตัวกลับก่อนแล้วก็เหนื่อย ผลประกอบการก็สามตัวน้าหน่องกี่ตัวครับ
สามตัวเหมือนกันครับ
สามตัวมา
เท่ากันเท่ากัน
เหมือเหมือเหมือเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกัน ครั้งหน้าเจอกันเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันโอเคครับ
ได้ครับใช่ใช่เดี๋ยวจะไปเยือนบ้าง
อ่าโอเคเดี๋ยวไปเยือนชลบุรีอืมเดี๋ยวไปเยือนชลบุรีโอเคแล้วเจอกันนะครับ
อ่า แน่นอนแน่นอน
สวัสดี